สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มาช่วยสาวโคราชล้างเห็ดแกะเห็ด ตัดขาเห็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มาช่วยกันล้างเห็ดเด้ง งามงามจ้ะพ่อแม่พี่น้องเห็นไหม งามโพดงามโพจ้ะพ่อแม่พี่น้องหลายคัก งามเหมือนคนเก็บเลยจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้าเด้อมาช่วยสาวโคราช ล้างเห็ดจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชก็ไม่มีอะไรมากมายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปเก็บเห็ดมาจ้า เห็ดสวยไหม <laughs> สวยไหมจ้า <laughs> มาเด้อจ้าเด้อมาช่วยสาวโคราชตัดตีนเห็ดจ้ะ ได้เห็ดมา ไปเก็บเห็ดมาจ้ะ มีแต่ดอกงามๆพ่อแม่พี่น้องสะออนกับสาวโคราชไหม สะออนไหมจ้า <laughs> สะออนไหมจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อมาช่วยกัน เนี่ย เห็ดมีแต่ดอกงามๆพ่อแม่พี่น้อง หัวรุดก็มี <laughs> เนี่ย ดอกตุมุติมิ มาจ้า สาวโคราชก็มานั่งตัด ตีนเห็ดจ้ะ มาช่วยสาวโคราชเด้อ ใครว่างมาช่วยตัดขาเห็ดเบิ้งพ่อแม่พี่น้อง งาม งามมากเลยจ้ะ อันนี้เป็นเห็ด ขาลายจะอร่อยมาก เพิ่งไปเก็บเห็ดมาจ้ะพ่อพี่น้อง <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยจ้ะ อุ้ยตัวทาก งามจ้ะ งามมาก ตัดมาแล้วทำความสะอาดมาแล้วจ้ะใน ป่าเรียบร้อย เป็นไงเอ้ยสวยไหม มาเด้อจะเด้อมาช่วยกัน เก็บตัดเห็ด <laughs> ตื่นเต้นจนพ่อแม่พี่น้องเห็ดหลายหลาย สบายดีกันทุกคนไหมเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะสบายดีกันทุกคนไหม อืม งามโพดงามโพดจ้ะ โอ้ย มันจนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเก็บเห็ด <laughs> เห็ดหลายดู ตุมุติมิโอ้ อยู่นี่เนี่ยกจะกำลังอร่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลาย ขนออกจากป่าไม่หมดจ้ะพ่อพี่น้องเลยได้มาแค่นี้แหละจ้ะ <laughs> หนัก หลายโพด ป่าแตกเลยจ้ะ เฮ็ดหลาย ไปไกลอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ชั่วโมงกว่า <laughs> ไปเพื่อสิ่งนี้เลยจ้ะ ไปเก็บเห็ด แล้วก็แช่ไว้ แช่แข็งไว้จ้ะพ่อแม่พี่น้องหนึ่งแล้วก็แช่แข็งไว้จ้ะ สะพายมาเจิน <laughs> ออกจากป่าว้ายตัวทาก โอ้อันนี้ก็มาเป็นคู่เลยจ้ะ <laughs> งามโพด มาเด้อจ้ะเด้อ มาช่วยสาวโคราชล้างเห็ด <laughs> หลายโพดหลายโพความพี่น้อง วิ่งกันจนอู้ย เยอะมาก งามไหม <laughs> งามเหมือนคนเก็บเลยเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มีคนยอยอจากของนี่แหละจ้ะ มีแต่ดอกงามๆตุ้มุติมิ เต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวไปล้างไว้แล้วก็หนึ่งจ้ะ โอ้อันนี้พอดีคำเลยพ่อแม่พี่น้องเนี่ย พอดีคำเลยจ้ะ น่ากินมาก อืม อืมหอมมากเลยจ้ะ หอมมากเลย เห็ดหอม <laughs> เก็บมาใหม่ๆสดๆเลยจ้ะวันนี้ อืม กว่าจะหิวออกจากป่าได้เพราะมันพี่น้อง <laughs> ไกลจนจ้ะ สนุกมากมายเลยไปหลายๆคนเก็บเห็ดสนุกจ้ะ นี่ สวย เนี่ยเห็ดที่อร่อยที่สุดเลยจะชอบ สาวโคราชชอบ <laughs> เห็ดผึ้งขาลาย หลายจนแบกออกจากป่าไม่เยอะไม่ได้เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเยอะโพดหลายโพดจ้ะ ครับ ครับ ติ้งติ้งติ้ง งามมาก <laughs> งามมากจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ติ้งติ้ง ไม่มีเวลาถ่ายเยอะแยะมากมายจ้ะเพราะว่ารีบเก็บก็ต้องรีบกลับเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าไกลมากจะเป็นแบบ <laughs> ชั่วโมงเลยจ้ะขับรถไป ก็อาจจะถ่ายภาพไม่สวยนะจ๊ะเนาะ <laughs> แต่ก็ ยังถ่ายมาให้ดูตอนเก็บจ้ะ ยัง ก็ถือว่า โอเคอยู่รีบเก็บ รีบเก็บรีบกลับบ้าน <laughs> เพราะไกลมากจ้ะเดินเข้าป่าอีก งามจ้ะ งามมาก หลายจะไม่อยากกลับบ้านเลย <laughs> อยากเก็บให้หมดป่าเลยจ้ะพ่อพี่น้อง แต่ไม่มีแรงหอบออกมาจ้ะ โอ้ เนี่ย ต้นนี้น้อยตุมุตุมินี่ เอ้ย <laughs> เต็มถาดแล้วพี่น้องเอ้ย ดู ได้แล้วค่ะหนึ่งถาด มาเด้อจะเด้อหอมหอม หอมเฮ็ดมากเลยจ้ะ สดสดจ้า เห็ดสดสดจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เห็ดขาลายนี่อร่อยมาก ชอบความกรอบของเขานะคะ นุบนับกรุบกรับเลยอะ เห็ดขาลาย แกงกินสดๆอร่อยมากเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สาวโคราชก็ ไม่มีอะไรมากจ้า วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาชมเห็ดเนาะจ้ะเนาะที่สาวโคราชไปเก็บมาจ้ะโอเคค่ะ สาวโคราชขอ ฝากช่องสาวโคราชสวีเดนไว้กับพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดิ้งดิ้งให้สาวโคราชได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย ขอล้างเห็ดก่อนนะคะ ขอล้างเห็ดก่อนค่ะ